ดู อยู่ครับ โด โดป๊อกครับ กัดสองสามที ป๊อกป๊อกอยู่ครับ ใหญ่ๆหลุด เดี๋ยวเดี๋ยว ดิ้นไหนต้อง กัดแล้วกัดอีกนะครับตัวนี้ โอ้ย แรงยังดีอยู่ครับ เตะแก้คันครับสีแดงตัวนี้ ยามเย็นครับ โอเคครับ สุดยอดอีกแล้ว <laughs> เล็กๆเอา ใหญ่ๆไม่